โตโต้ หัวหน้ากาดวีโว ประกาศขู่ลาออกจากสมาชิกพรรคก้าวไกล หากคารมยังอยู่ 28 มกราคม 64 นายปิยรัตน์จงเทพ หรือโตโต้ หัวหน้ากาดมวลชนอาสาราษฎร หรือวีโว ได้ทวีตข้อความผ่านบัญชีทวิตเตอร์ ระบุว่า ในฐานะสมาชิกตลอดชีพพรรคก้าวไกล ผมจะลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค หากพรรคยังปล่อยให้มีคนอย่างคารมที่เห็นด้วยกับมาตรา 112 ในพรรคก้าวไกล สืบเนื่องจากประเด็นก่อนหน้านี้ นายคารมพลพรกลาง สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ทำเรื่องเสนอขอพระราชทานเครื่องอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ประจำปี 2563 พร้อมกับสสพรรคก้าวไกล และอดีตพรรคอนาคตใหม่รวม 7 ราย ทั้งที่จุดยืนพรรคก้าวไกล มีแนวคิดตรงกันข้ามกับสถาบัน และสนับสนุนการเคลื่อนไหวของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร 63 มาโดยตลอดนั้น นายคารมให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ทางสถานีโทรทัศน์ MCOT HD หมายเลข 30 ดำเนินรายการโดยนายดนัยเอกมหาสวัสดิ์และนางสาวอมรรัตน์มหิทธิรุกษ์ โดยระบุว่าตนได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นครั้งที่ 2 เมื่อปี 2556 ตนก็ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นจัตุรถาภรณ์ช้างเผือก เพราะประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เจ้าหน้าที่ก็นำเอกสารมาให้กรอก รวมครั้งนี้ที่เป็นปัญหา ส่วนประเด็นรับรองคุณสมบัติภรรยา คือนางประภารัตน์พลพรกลางนั้นก็ต้องรับรอง ถ้าไม่รับรองคุณสมบัติภรรยาแล้ว จะรับรองภรรยาที่ไหน เรื่องนี้เป็นกระแสสังคมหนักมาก เมื่อนายดนัยได้ถามว่า ถ้าฉะนั้นขณะที่มีชื่อสสก้าวไกลไปรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อีกด้านหนึ่งพรรคก้าวไกลประกาศว่าจะเสนอร่างแก้ไขพระราชบัญญัติเพิ่มเติมกฎหมาย 112 สังคมจึงแปลกใจเล็กน้อย นายคารมกล่าวว่า ผมไม่เซ็นครับ ผมไม่เซ็น บอกผ่านสื่อเลยว่าไม่เซ็นครับ ไม่ทราบคนอื่นแต่ผมไม่เซ็น เรื่องนี้บังคับผมไม่ได้ ผมไม่เคยงดออกเสียงในเรื่องกฎหมายโอนกำลังพล แต่ว่าเมื่อพรรคมีมติ ผมก็มีมารยาท ผมรู้กติกา ผมรู้ระดับของผม ความรุนแรง ผมจะตอบคำถามยังไง ถ้าผมมาสาบานตน แล้วผมอ่านรัฐธรรมนูญ ผมก็เข้าใจ แล้วผมมาเซ็นแก้ 112 แม้ว่าแนวคิดในทางกฎหมาย ผมก็มีความรู้อยู่บ้าง ว่ามุมมองอะไรยังไง แต่สรุปคือผมไม่เซ็น